สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผม Pit review Toy นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมารีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine นั่นเอง สำหรับของที่ผมจะมาให้ดูในคลิปนี้นะครับก็เป็นของที่ผมได้มาจากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หรือก็คือวันที่ Deadpool and Wolverine ฉายเป็นวันแรกนั่นเองนะ ซึ่งก็จะมีของจากรอบ IMAX Fan Screening นะครับสำหรับรอบนี้เนี่ยก็เป็นรอบพิเศษจากทางเมเจอร์นะครับที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์รอบเวลา แปดโมงเช้านั่นเองนะไฮไลท์ของรอบนี้เนี่ยเราก็จะได้เป็นถุงเท้า Deadpool สีแดงมานะครับและเรามีถุงเท้าสีแดงแล้วเราจะขาดถุงเท้าสีเหลืองไปไม่ได้ครับกับรอบ First Day Fan Screening ของทาง เอส เอฟ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นรอบพิเศษที่ Central World นะครับ รอบเวลา แปดโมงเหมือนกันนะ ไฮไลท์ก็คือถุงเท้า Wolverine สีเหลืองนะครับ และในวันเดียวกันเนี่ยผมก็ยังได้ไปดูรอบ Fan Screening แบบไทยๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นรอบพิเศษที่โรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์รอบเวลา หนึ่งทุ่มตรงนะ แล้วก็นอกจากนี้ก็จะยังมีของจากโปรโมชั่นแล้วก็กิจกรรมอื่นๆอีกด้วยนะ เพราะฉะนั้นเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูของทีละชิ้นกันเลยนะครับ มาเริ่มดูของชิ้นใหญ่ๆกันก่อนนะครับสำหรับโปสเตอร์ สอง อันนี้เนี่ยก็จะมาจากรอบ IMAX Fan Screening ของโรงภาพยนตร์พารากอนซีนีเพล็กซ์รอบเวลา แปดโมงเช้านะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มดูโปสเตอร์ IMAX กันก่อนนะครับ มาสำหรับโปสเตอร์ตัวนี้เนี่ยก็จะมีขนาด สิบสามคูณสิบเก้า นิ้วนะ ซึ่งโปสเตอร์ทุกใบที่ผมมาให้ดูในคลิปนี้เนี่ยก็จะขนาดเท่ากันหมดเลยนะครับอ่ะตัวโปสเตอร์ IMAX เนี่ยคือมันจะแตกต่างกับโปสเตอร์อันอื่นนะตรงที่แบบมันจะมีแบบความด้านๆนะครับ ซึ่งมันจะดูแบบพรีเมียมมากๆเลยนะครับ นี่โปสเตอร์สวยมากๆเลยนะเนี่ยเป็นรูปมือของ เดดพูล กับ Wolverine นะครับ แล้วก็ใส่กำไล IMAX ด้วย โอ้โห คือเท่นะครับผม นี่มีโลโก้นะครับ IMAX สวยงามเลยนะครับผมเนี่ยตรงโลโก้มันจะเป็นแบบนูนๆด้วยนะครับ สวยมากๆ ส่วนใบนี้เนี่ยก็จะเป็นโปสเตอร์แบบไทยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นลายตลาดน้ำนะ บอกเลยว่า create แล้วก็สวยมากๆนะครับเนี่ยเป็นตัวแบบของ เดดพูล กำลังถือทุเรียนแล้วก็ Wolverine กำลังพายเรือนะครับ โอ้โห สวยงามสุดๆนะ โปสเตอร์ก็เป็นแบบมันๆนะครับ นี่ด้านหลังไม่มีอะไรนะ อ่าแล้วก็ลายต่อมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นลายมวยไทยนะครับผม เป็นโปสเตอร์จากรอบ Fan Screening แบบไทยๆนะ นี่เลยก็เป็นแบบลายที่เท่มากๆเลยนะครับ เป็นเดดพูลกับ Wolverine ใส่กางเกงมวยกำลังขึ้นชกกันในสังเวียนเลยนะครับผม บอกเลยว่าเท่สุดๆนะครับโปสเตอร์ลายนี้ นี่ สวยงามนะครับ อ่าแล้วก็อันสุดท้ายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโปสเตอร์จากรอบพิเศษของทาง เอส เอฟ นะครับ รอบ First Day Fan Screening นะครับ นี่เลยก็จะเป็นโปสเตอร์ระบบเสียง Dolby Atmos นะครับ นี่เลย โอ้โห สวยงามมากๆนะครับ ตัวโปสเตอร์ก็เป็นมันๆนะครับผมเนี่ย เหมือนกับโปสเตอร์แบบไทยๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นหน้าของ Wolverine กับ Deadpool เนี่ยกำลังมองจ้องกันนะครับ พร้อมตะโกนใส่กันนะ ก็สวยงามดีนะครับ นี่เลยด้านหลังไม่มีอะไรเหมือนกัน งดงามมากนะครับ โอเคครับ แล้วก็ดูของชิ้นใหญ่ๆกันไปหมดแล้วนะ ของชิ้นต่อๆไปเนี่ยผมก็จะให้ดูในมุมนี้นะครับ จะได้เห็นของกันชัดๆ เริ่มกันที่ตัวของ IMAX Collectible Card กันก่อนเลยนะครับ ตัวนี้เนี่ยก็ได้มาจากรอบ IMAX First Fan Screening นะครับผม นี่เลยได้มาพร้อมกับตัวโปสเตอร์ IMAX เลยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยลายมันก็จะเป็นแบบเดียวกับโปสเตอร์ IMAX เลยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆ นี่แล้วก็คือมีความนูนด้วยนะครับผมเนี่ยตรงเป็นรูปมือหรือโลโก้ IMAX โลโก้ Deadpool เนี่ยนะครับผม ปั๊มนูนมาสวยเลยนะครับ นี่โอ้โหด้านหลังนะครับก็จะเป็นโลโก้ IMAX แบบนี้เลยนะครับ พร้อมกับเขียนว่า Collectible Card ด้วยนะครับ ก็เป็นบัตรแข็งบัตรสะสมนะ ก็คือสวยงามมากๆ นี่เลย งดงามมากนะครับ ชิ้นต่อมานะครับก็เป็นไฮไลท์ของรอบ IMAX First Fan Screening เลยนะครับ กับตัวถุงเท้า เดดพูล นะครับ นี่เลยแพ็กเกจเขาก็จะมีกระดาษพันมาแบบนี้นะครับ เป็นโลโก้ Deadpool and Wolverine นะครับผม ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เป็นรายละเอียดต่างๆของถุงเท้านี้นะ นี่ก็สวยงามเลยนะครับแพ็กเกจเนี่ย เดี๋ยวเรามาถอดดูกันดีกว่านะครับ ว่าลายจะสวยงามสักแค่ไหน โอ้โห บอกเลยว่า น่ารักมากนะครับ ดูสิทุกคน เป็นแบบเดดพูล หันหลังแล้วก็หันหน้ามานะครับ โอ้โห สวยงามมาก แล้วคือตูดนี่นูนเลยนะครับผม ก็สวยเลยนะครับ นี่ถุงเท้าก็ยาวประมาณนี้เลยนะครับเนี่ย สวยครับสวย อ่ะ ด้านล่างก็จะมีคำว่า Deadpool and Wolverine ด้วยนะครับ นี่เป็นโลโก้หนัง ก็คือสวยเลยนะครับเนี่ย โอ้โห เอาไปใส่ก็เท่เลยนะครับ บอกเลย แต่ว่าทรงนี้ผมก็คงเก็บไว้สะสมดีกว่านะครับ อ่ะถุงเท้า เดดพูล ไปแล้วต่อมาก็มาดูถุงเท้า Wolverine กันบ้างนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นของจากรอบ First Day Fan Screening ของทาง เอส เอฟ นะครับผม ตัวแพ็กเกจก็เหมือนกันเลยนะครับ ด้านหน้าเป็นโลโก้ ด้านหลังก็เป็นรายละเอียดต่างๆของถุงเท้านะ จะเปลี่ยนตรงนี้นะครับ เป็นรูปของถุงเท้า Wolverine นั่นเอง โอเค เรามาถอดดูกันเลยนะครับ ชึบ นี่ โอ้โห เป็นตัว Wolverine แบบกำลังเกรี้ยวกราดเลยนะครับ นี่ คือก็ดูน่ารักดีนะ สวยงามนะครับ นี่ โอ้โห ก็ขนาดเท่าๆกันกับ เดดพูล เลยนะครับ เนี่ยด้านล่างก็จะมีโลโก้ Deadpool and Wolverine เหมือนกันนะครับผม ก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับเนี่ย ดูทุกคน งดงามนะครับ สวยครับสวย มาครับ เดี๋ยวผมลองเอามาเทียบกันให้ดูนะครับ กับถุงเท้า เดดพูล แล้วก็ถุงเท้า Wolverine นะครับ บอกเลยว่าสวยงามทั้งคู่เลยนะครับเนี่ย เดดพูล เป็นสีดำแดงนะครับ Wolverine เป็นน้ำเงินเหลือง สวยอะนะครับ ใครที่มี เดดพูล เนี่ยก็ต้องมี Wolverine นะ หรือใครที่มี Wolverine เนี่ยก็ต้องมี เดดพูล นะครับ แต่ถ้าใครที่ไปดูรอบเดียวแล้วก็ได้มาแค่แบบเดียวเนี่ย ก็แนะนำไปหาแลกคนละข้างก็ได้นะครับเนี่ย เก็บคนละข้างแบบนี้ก็เท่ดีนะ อืม ก็สวยงามเลยนะครับ ชิ้นต่อมาที่ผมจะให้ดูนะครับ ก็เป็นตัวของ Collectible Ticket นั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็น Collectible Ticket ของ เอส เอฟ จากรอบ First Day Fan Screening นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันเลยนะครับ ชึบ นี่แกะออกจากซองพลาสติกใสแล้วนะครับ ก็จะพบกับ Collectible Ticket ที่ไม่วิบวับแล้วนะครับ ถือว่าน่าเสียดายมากๆเลย อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเขาเลิกทำแบบวิบวับตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่ได้เก็บมานานแล้วนะ ใครทราบเนี่ยก็คอมเมนต์บอกใต้คลิปได้นะครับ คือแบบเสียดายมากมันไม่วิบวับแล้วอะถ้าเป็นวิบวับนี่น่าจะสวยมากเลยนะครับ แต่ก็ยังโอเคนะครับเนี่ยตรงโลโก้เขาก็มีการปั๊มนูนๆมันๆมาให้นะครับ ก็ยังถือว่าสวยอยู่นะ ส่วนตัวตรงเนี้ยมันก็จะเป็นแบบด้านๆนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรายละเอียดต่างๆนะครับของภาพยนตร์เรื่องนี้นะ อันนี้ก็เป็น Collectible Ticket แบบที่ สองร้อยห้าสิบสี่ นะครับ ซึ่งของเรื่อง Deadpool เนี่ยจะออกมาค่อนข้างหลายแบบเลยนะครับ นี่เดี๋ยวผมขึ้นรูปไว้ให้ อ่า ก็จะออกมาทั้งหมด แปด แบบเลยนะครับ ก็ตามเก็บกันได้ยาวๆเลยนะ อันนี้ก็คือทุกที่นั่งในระบบปกติเนี่ยก็ดูได้นะครับผม แต่ต้องเป็นสมาชิกของ เอส เอฟ Plus นะถึงจะแลกได้ ก็อย่าลืมไปแลกกันนะครับสำหรับคนที่ดูเรื่องนี้ในโรงภาพยนตร์เครือ เอส เอฟ ชิ้นต่อมานะครับก็จะเป็นตัวของ Deadpool Sticker นะครับ อันนี้ก็จะได้มาจากรอบ Fan Screening แบบไทยๆนะครับ อ่ะด้านหน้าก็จะเป็นโลโก้ของ Deadpool and Wolverine นะครับ แล้วก็เป็นแผ่นสีดำนะครับที่แบบมีรอย damage เต็มไปหมดเลยนะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะ อ่ะด้านหลังนะครับก็เป็นรายละเอียดอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มแกะดูกันเลยดีกว่า นี่ ชึบชึบอ่าได้มาแล้วนะครับฟึบนี่เลยสติกเกอร์ Deadpool and Wolverine นะครับ ก็จะเป็นลายเส้นวาดแบบน่ารักน่ารักแบบนี้เลยนะครับ นี่โฟกัสหน่อย อ่าตรงสองตัวนี้เนี่ยก็เป็นลายเดียวกับตรงถุงเท้าเลยนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาได้น่ารักเลยนะครับเนี่ย อืม สวยครับสวย อ่าแล้วก็รอบ fan screening แบบไทยๆเนี่ยผมก็ได้ของมาเพิ่มอีก สอง ชิ้นด้วยนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยจองตั๋วผ่านเพจสมาคมผู้คลั่งไคล้ซูเปอร์ฮีโร่นะครับสำหรับใครที่จองตั๋วผ่านเพจนี้เนี่ยก็จะได้ของมาเพิ่มอีก สอง ชิ้นนะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันทีละชิ้นเลยนะครับ เริ่มจากตัวนี้ก็จะเป็น handbill นะครับผมของ ญี่ปุ่นเลยนะครับ นี่ก็เป็นโลโก้ Deadpool and Wolverine ภาษาญี่ปุ่นนะ ก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นตัวของ Deadpool ที่ชักดาบออกมาสะท้อนเป็นหน้า Wolverine นะครับ สวยเลย แล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปของ Wolverine นะครับที่ชักกรงเล็บออกมาสะท้อนเป็นหน้า Deadpool นะ ก็ถือว่าเท่มากๆเลยนะครับโปสเตอร์อันนี้ เนี่ยก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ เป็น handbill ก็สวยงามเลยนะ อ่าแล้วก็ ตัวของกำไลนะครับ นี่ก็จะเป็นเขียนว่า Deadpool นะครับ เดี๋ยวมาแกะดูกันดีกว่า ชึบชึบชึบ อ่า ตัวกำไลนะครับ ชึบชึบ นี่เลยก็เป็น กำไลที่สวยงามเลยนะครับทุกคนนี่โฟกัส ชึบ ก็จะมีตัวอักษรร้อยกันเป็นรูปเป็นคำว่า Deadpool นะครับ นี่ก็จะมาในแบบสไตล์สีดำแดงนะครับผม นี่เดี๋ยวลองใส่ให้ดู นี่เลย โอ้โห ก็ถือว่าน่ารักดีนะ เนี่ยใส่ไปดู เดดพูล ได้เลยนะครับ นี่มีคำว่า เดดพูล อยู่ตรงกำไลนะครับ สวยเลยนะครับผม อ่า ตอนนี้เราก็ดูของจากรอบพิเศษต่างๆไปหมดแล้วเรียบร้อยนะครับ ของวันที่ ยี่สิบสี่ นะ ต่อมาเรามาดูของจากกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นกันบ้างนะครับ เริ่มจากตัวนี้กันก่อนเลย สำหรับตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นบัตรสะสมจากทางเมเจอร์นะครับผม ก็ราคาชุดละ ห้าร้อย บาทนะครับ ก็จะได้บัตรสะสมเนี่ยมาสองใบนะครับ ซึ่งสามารถเอาไปกดที่นั่งเรื่องนี้ได้สองที่นั่งนะครับ นี่เลยตัวแพ็กเกจก็จะมาแบบพลาสติกใสแบบนี้นะครับผม นี่ด้านหลังไม่มีอะไรนะ เดี๋ยวเรามาแกะดูด้านในกันดีกว่านะครับ ชึบชึบนี่ ฟืบได้มาแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้เอาโค้ดไปใช้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ให้ดูด้านหลังบัตรนะ นี่เลย ตัวแพ็กเกจก็ถือว่าทำออกมาได้สวยเลยนะครับ เนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นตัวสร้อยห้อยลงมาถึงบัตรเลยนะครับ ตัวบัตรก็จะเป็นรูปสร้อยคอเป็นรูปจี้นะ ก็คือสวยเลยนะครับเนี่ย นี่เลย เดี๋ยวลองแกะออกมาดูกัน นี่ อู้หูย อ่า แกะออกมาแล้วก็จะยังมีรูปจี้อยู่นะครับ ก็ถือว่าสวยเลย ชึบ อ่ะ อันนี้ก็แกะออกมาปุ๊บ อ่า ได้มาแล้วนะครับ ตัวแผ่นนี้แล้วก็เก็บเป็นแบบโปสเตอร์เล็กๆ สวยๆได้เลยนะครับเนี่ย สวยมาก เดี๋ยวมาดูตัวบัตรกันดีกว่า อ่า สำหรับตัวบัตรนะครับ ทั้งสองใบก็จะเป็นแบบนี้ เป็นเหมือนบัตรแข็งนะครับผมเนี่ย บัตรสะสมนะครับ ก็ถือว่าทำออกมาสวยเลยนะ ด้านหนึ่งเป็นสร้อยเดดพูล ด้านหนึ่งเป็น Wolverine นะครับ แล้วก็มีเขียนว่า Best Friend ด้วยนะครับ อ่ะ เดี๋ยวลองเอามาเทียบกับตัวการ์ดของ IMAX กันนะครับ นี่เลยก็คือสวยงามเลยนะครับ ขนาดเท่ากันเลยนะ เนี่ยก็ดูเข้ากันดีนะครับ โอ้สวยมากๆเลยนะ แต่ว่าด้านหลังก็จะต่างกันนะครับ ด้านหลังของ IMAX ก็เขียนว่า IMAX ส่วนด้านหลังของอันเนี้ยมันจะมีโค้ดเอาไว้กดตั๋วหนังอยู่นะครับ อืม ก็ถือว่าสวยงามเลยนะครับ ตัวนี้ มาครับ สำหรับของชุดต่อมาเนี่ยก็จะเป็นของชุดสุดท้ายที่ผมจะให้ดูในคลิปนี้แล้วนะครับ สำหรับของชุดนี้เนี่ยผมก็ได้มาจากงานวัด Deadpool and Wolverine ที่จัดที่ Paragon Cineplex ชั้น ห้า นะครับ ภายในงานเนี่ยก็จะมีของขายแล้วก็กิจกรรมให้ร่วมสนุกมากมายเลยนะครับ แล้วก็แลกรับของรางวัลกันได้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นใครที่สะดวกเนี่ยก็อย่าลืมไปเที่ยวงานวัดนะครับ จัดถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้เท่านั้นนะ โอเค นั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละชิ้นกันเลยนะครับ เริ่มจากตัวพาสปอร์ตอันนี้กันก่อน นี่เลยด้านหน้าก็จะเป็นรายละเอียดโปสเตอร์นะครับ Deadpool and Wolverine ยี่สิบสี่ กรกฎาคมในโรงภาพยนตร์นะครับ อ่ะ เปิดมาชึบ ก็จะพบกับช่องต่างๆนะครับ ที่จะมีการสแตมป์ตราของ Deadpool ลงไปด้วยนะครับ นี่เลยก็จะมีเป็นช่อง สี่ ช่องนะครับ อันนี้สำหรับการเล่นเกมนะ แล้วพอเล่นผ่านเนี่ยแล้วก็เอาไปแลกรับของรางวัลได้ เขาก็จะปั๊มช่องนี้ให้นะครับ ซึ่งแต่ละเกมเนี่ยไม่ได้ง่ายๆนะเนี่ยทุกคนผมผ่านแค่สองเกมเองนะครับ อีกสองเกมเนี่ยผมไม่ผ่านนะก็จะเป็นรูปกากบาท รูปไหนผ่านเนี่ยก็คือเป็นหน้า Deadpool นะครับ ก็จะมีเกมสาวน้อยตกน้ำโยนห่วงโยนบอลปาป่องนะครับ ซึ่งพอไปแลกรับรางวัลเนี่ยเขาจะปั๊มรูปสร้อยให้นะครับ ก็ถือว่าสวยงามเลยนะ อ่าแล้วก็อันนี้เป็นกติกานะครับ แล้วก็การแลกรับรางวัลก็จะตามนี้เลยนะครับ เนี่ยอย่างผมเนี่ยแลกได้ สองถึงสาม เกมนะครับ ก็จะได้พัดลิขสิทธิ์แท้นะ แต่ถ้าใครผ่าน สี่ เกมเนี่ย ก็จะได้หมอนลิขสิทธิ์แท้ด้วยนะครับ บอกเลยว่าสวยงามมากๆนะครับผมของจริงอ่ะนะ แล้วก็ถ้าสะสมหมอนเล็กครบ สาม ใบเนี่ย ก็เอาไปแลกหมอนใหญ่ได้ หนึ่ง ใบเลยนะครับ เรียกได้ว่าคุ้มมากๆนะครับผม แต่ว่าผมก็ผ่านแค่ สอง เกมนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะได้เป็นตัวพัดอันนี้มา นี่เลยพัดเดดพูลนะครับ แล้วก็ Wolverine ด้วยนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามเลยนะ เอามาพัดคลายร้อนได้นะครับ ช่วงนี้ร้อนๆ ลายก็ถือว่าทำออกมาได้สวยงามเลยนะครับ เป็นลายของเดดพูลนี่เลย ด้านหลังก็เป็น Wolverine เท่ๆนะครับ ก็สวยงามเลยนะครับ ครับ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับการรีวิวของที่ได้จากการไปดูหนังเรื่อง Deadpool and Wolverine นะครับ โดยรวมของทุกชิ้นเนี่ยก็ทำออกมาได้สวยงามแล้วก็น่าสะสมมากๆเลยนะ แล้วก็ของพรีเมียมจากหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ไม่ได้มีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เพราะว่าของที่ผมเอามาให้ดูในคลิปนี้เป็นของที่ได้มาจากวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมที่ผ่านมาเท่านั้นนะครับ คือหลังวันที่ ยี่สิบสี่ เขาก็จะมีโปรโมชั่นแจกของอีกมากมายเลยนะครับ ทั้ง เอส เอฟ แล้วก็ Major เลยนะ อย่างของ เอส เอฟ เนี่ยก็จะมีโปสเตอร์ลง Sigma โปสเตอร์ fan art แบบไทยๆพร้อม Collectible Ticket นะครับ แล้วก็มี Collectible Ticket ทั้ง แปด แบบ รวมถึงตัวของสติกเกอร์ด้วยนะครับ บอกเลยว่าคุ้มสุดๆนะ ส่วนของ Major เนี่ยก็จะมีทั้งโปสเตอร์ Screen X โปสเตอร์ Dolby Atmos โปสเตอร์ โฟร์ ดี เอ็กซ์ แล้วก็ตัวสติกเกอร์นะครับ เรียกได้ว่าคุ้มสุดๆนะครับ แต่ละโปรโมชั่นเนี่ย แล้วก็ยิ่งถ้าเป็นโรง IMAX เนี่ยคือมีของแจกแบบเยอะมากๆเลยนะครับ เนี่ยตามรูปเลยนะครับ เยอะขนาดที่เขาทำนี่มาให้เลยครับ เป็นเหมือนแบบแผนผังว่าแต่ละวันแต่ละสัปดาห์เนี่ยมีของอะไรแจกบ้างที่โรง IMAX นะครับ เรียกได้ว่าแจกเยอะสุดๆ ฉุดไม่อยู่เลยนะครับ จังหวะนี้ และล่าสุดทางเมเจอร์ก็ประกาศรอบพิเศษออกมาด้วยนะครับ ในรอบนี้เนี่ยเราก็จะได้โปสเตอร์แบบไทยๆเนี่ยหรือโปสเตอร์ fan art เนี่ยครบ สาม แบบเลยนะครับ แล้วก็ได้ตัวของฟิล์มมาร์กหนึ่งเซตนะครับ ซึ่ง หนึ่ง เซตเนี่ยจะได้มา สอง ลายนะ แล้วก็ที่พิเศษไปกว่านั้นเนี่ยทุก สอง ที่นั่งนะครับ รับเพิ่มทันทีตัวของสร้อยคอ Deadpool and Wolverine นะครับ บอกเลยว่าเป็นสร้อยคอที่หลายๆ คนอยากได้แน่นอนนะครับ รวมถึงผมด้วยนะ รอบนี้ถ้าจองทันผมก็จะไปอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับหนังเรื่องนี้เนี่ยผมก็มีเขียนรีวิวไว้ในเพจด้วยนะครับ ถ้าใครสนใจอ่านรีวิวเนี่ยก็สามารถตามไปอ่านได้ที่เพจ Pit review Toy ทาง Facebook ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์อีกทีนะ โอเคครับแล้วสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะครับผม ดูจบแล้วก็ขอฝากกด Like กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็มารีวิวเพียงเท่านี้ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย